สวัสดีค่ะ วันนี้จะจะพามาทำเมนูส้มตำนะคะ ส้มตำอันนี้ก็คือเป็น basic ของส้มตำที่ทุกคนจะต้องหัดกินนะคะ ก็คือตำไทยนั่นเองค่ะ ยิ่งถ้าเป็นคนกรุงเทพนะคะ เมนูแรกส่วนใหญ่ที่หัดกินกันก็จะเป็นเมนูนี้นะคะ เครื่องมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับเมนูตำไทยนะคะ เครื่องเราก็ต้องมีมะละกอค่ะ มะละกอดิบนะคะ จากนั้นก็จะมีมะเขือเทศสีดาค่ะ มีมะนาวนะคะ ถั่วฝักยาว ส้มตำไทยนะคะ ที่แตกต่างจากตำทั่วๆไปนะคะ ก็คือต้องมีกุ้งแห้งกับถั่วลิสงคั่วค่ะ แล้วก็ความหวานของตำไทยนะคะ ก็จะมาจากน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลา ผงชูรสนะคะ ตามชอบนะคะ ความเผ็ดนะคะ เลือกได้ตามชอบค่ะ จะใช้เป็นพริกแห้งหรือว่าพริกสดก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ตำไทยแล้วจะนิยมเป็นพริกสดนะคะ แล้วก็มีกระเทียมไทยนะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเตรียมมะละกอกันนะคะ มะละกอนี่ล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็หั่นตรงขั้วออกหน่อยนะคะ จากนั้นให้เราปอกเปลือกค่ะ เปลือกมะละกอที่มันเว้าลงไปแบบนี้เราก็เอามีดแงะออกนะคะ เอาเปลือกออกให้หมดนะ หลังจากที่เราปอกเปลือกมะละกอได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้นำไปล้างยางออกนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาสับค่ะ การทำเส้นมะละกอนะคะ สามารถทำได้หลายวิธีนะคะ สำหรับมือใหม่แนะนำให้ใช้ที่ขูดเส้นมะละกอแบบนี้นะคะ ลักษณะก็คือจะเป็นฟันหยักแล้วเวลาเราขูดออกมาเราก็จะได้เส้นมะละกอออกมาเป็นเส้นแบบนี้ แบบนี้นะคะ เราก็จะขูดไปเรื่อยๆ เวลาขูดนะคะ อย่าขูดให้เส้นยาวมากนะคะ เวลาทานจะทานยาก ถ้าเราขูดยาวตั้งแต่โคนลูกมะละกอมาถึงปลายเลยแบบนี้มันจะเป็นเส้นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ลักษณะก็จะได้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ หรือจะมีที่ขูดอีกแบบนึงนะคะ แบบนี้เขาจะเป็นฟันหยักนะคะ ขูดออกมาก็จะได้ลักษณะเป็นเส้นเหมือนกัน แบบนี้นะคะ พอขูดออกมา เขาจะเป็นเส้นแบบนี้ แล้วก็แยกออกจากกันได้นะคะ ก็จะได้เส้นที่ขนาดเท่าๆกัน แล้วก็จะลักษณะหนากว่าแบบแรกค่ะ แบบแรกเนี่ยมันจะได้เป็นเส้นผอมๆบางๆนะ ส่วนแบบที่สองมันจะหนากว่า คล้ายๆการสับนะคะ แบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่า original นะ ก็จะนิยมการสับนะคะ คือต้องจับมะละกอให้แน่นแล้วก็สับๆไปนะคะ เขาก็จะหมุนลูกไปเรื่อยๆค่ะ สับ สับให้ถี่ๆหน่อยนะคะ จากนั้นให้เราใช้มีดฝานมะละกอที่เราสับแล้วออกมา ความหนาบางตามความชอบของเราได้เลย แบบสับจะมีความแรนดอมค่ะ ก็คือจะมีเส้นหนาบ้างเส้นบางบ้างคละกันไป จุดเด่นของแบบสับก็คือมันจะมี texture หลายๆ texture ในการรับประทานนะคะ เพราะว่ามันจะมีเส้นใหญ่เส้นเล็กคละกันไปนะคะ มะละกอนะคะ พอเราสับไปสักนิดนึงข้างในมันจะมีเม็ดนะคะ ให้เราแคะเม็ดออกนะคะ มันจะมีเม็ดอ่อนๆข้างในนะคะ ตรงนี้เราจะไม่ทาน โอเค หลังจากนั้นเราก็สับต่อได้เลยค่ะ
หากใครกำลังมองหาเครื่องใช้ไฟฟ้าแปรรูปอาหาร เครื่องซีล ตู้อบ หรืออุปกรณ์เบเกอรี่ต่างๆ แบบที่เจนใช้นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท sge thai ดอท คอม ค่ะ หรือว่าคลิกลิงก์ที่เราแปะไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ
เมนูส้มตำนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเริ่มจากการใส่กระเทียมกับพริกลงไปก่อนนะคะ พริกใส่ตามระดับความชอบนะคะ ใส่พริกสองเม็ดพอค่ะ แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียมไทยใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ กระเทียมสักสามกลีบ เราจะตำพริกกับกระเทียมให้แหลกก่อนนะคะ ต่อไปจะใส่ถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็โขลกให้ถั่วแหลกนิดนึงนะคะ พอถั่วเริ่มแหลกแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะใส่มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนะคะ ก็ฝานหน่อยนะคะ เราก็ใส่ลงไป ถ้าอยากได้ส้มตำที่มีน้ำเยอะๆนะคะ แนะนำให้ใส่มะเขือเทศเยอะนิดนึงนะคะ จนจะใส่ไปสักสี่ลูกค่ะ หลังจากนั้นให้เราเริ่มปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงของเรา เราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ประมาณนี้เลย ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะคะ ตำไทยนะคะ หวานนำเปรี้ยวกับเค็มตามนะคะ หลังจากทำส้มตำเสร็จแล้วให้เราชิมรสเอานะคะ ว่าเป็นรสที่เราชอบหรือยัง คลุกให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ แล้วก็บุบตัวมะเขือเทศนิดหน่อย ถั่วลิสง แล้วก็กุ้งแห้งนะคะ เคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ เราจะเติมผงชูรสนะคะ ผงชูรสไม่ต้องใส่เยอะนะ ประมาณนี้พอนะคะ ทีนี้ให้เราใส่เส้นมะละกอลงไปได้เลยค่ะ ประมาณสองขยุ้มมือ เวลาเคล้าส้มตำนะคะ มือซ้ายที่จับทัพพีให้เราใช้วิธีการควานขึ้นมาแบบนี้จากก้นครกนะคะ ส่วนมือขวาไม่ต้องตำแรงนะคะ ให้เป็นการคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะคะ แบบนี้ ทีนี้เราชิมรสได้เลยนะคะ ชิมรสก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตำไทย เดี๋ยวตอนนี้ไปจัดเสิร์ฟกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูตำไทยนะคะ เมนูตำไทยจะเป็นเมนูที่มีรสหวานนำนะคะ แล้วก็มีเปรี้ยวกับเค็มตามค่ะ เมนูนี้นะคะเหมาะกับเด็กๆนะคะ เริ่มต้นที่จะหัดกินส้มตำนะคะ เริ่มจากเมนูนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเครื่องนะคะหาไม่ยากแล้วก็ทำได้ง่ายด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ คลิปหน้าจนจะพาไปทำเมนูไหนอย่าลืมติดตามกันค่ะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเรานะคะ สำหรับท่านไหนที่อยากให้เราทำเมนูอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยค่ะ